เอ้า กดไม่ได้
ตัวนี้ตัวนี้เกิดไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยพี่
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหตู้หลอกดาวใช่ไหมเถอะ
ไม่ใครเพื่อนรักเหรอ
ฮะ
เนี่ยที่คุณผู้หญิง
คนนี้เหรอ ใช่ ชื่อคุณมิกิอ่ะ เจอกันนะเจอกันตอนนั้นตอนอยู่หน้าเลเบลแล้วแบบ คิดว่าตอนนั้นจะมีคนมาขอตังค์ผมประมาณสี่ห้าคนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วผมก็ หลกหลกเอยไปแบบให้ไปคนรับไม่ใช่นิดนิดหน่อยๆอะ ใช่ไหม
เอา
โอ้โห หลวงพ่อรอด หลวงพ่อรอด ช่วยข้าไปได้ไง
อันนี้ไม่พอ
อืม
ไปไหนอะไปไหน
นี่ไง บอกแล้วให้ใส่หลวงพ่อรอด
เอ้ยป้าไม่มีงานทำใช่ไหมนะมายืนเฝ้าหน้าผับนะ
เท่านี้คืองานป้าไง
อ๋อหัวหน้าช่างเฮ้ยหัวหน้ายามอ่ะ
พูดที่สวยๆหน่อยได้ไหม
อ่ะ
เขาเรียกว่า
ต้องเรียกว่าอะไรหัวหน้ากาดใช่ไหม
บอสบอส security
เย
เออบอส security
้ ทำไม่ได้เข้าข้างในดีกว่า
ห้ามใส่ชุด วาย จี ไป
อยากไปไหนปะล่ะ
ห้ามเข้าผับห้ามใส่ชุด วาย จี เข้าเออถอดเสื้อไป
อยากไปไหนก็ได้ที่มีข้าวขาย
อยากไปไหนก็ได้ที่มีข้าวขาย
ใช่ข้าวเหลือสิบแล้ว
โอ้ข้าวเหลือสิบแล้ว
ใช่ใช่
โอ้สภาพ
เหลือสิบแล้วตอนนี้
เอ้า ไปกิน
โอ๊ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอากูให้ไปแล้ว
ก็ลองไปกับพี่ชายผมผมก่อนได้ไหมแต่ผมพอดีว่าผมผมรอคนคนหนึ่งอยู่ตอนเนี้ย
ได้ ว้าวว้าว
ใช่ ไม่รู้เขาไปไหนตอนเนี้ย
ผู้สาวเหรอ ผู้สาวเหรอ
ใช่ผู้สาวอ่ะ
เออนะคุณรัก เวอร์นะ
เออนะเขาว่า
โอเคไปฮะ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ฮะ ชื่อมิ
อ๋อพิกินะ
กิ มิกิฮะ
ฮะอยากไปไหนไหม
ไปไหนก็ได้ฮะอย่าออกไปจากตรงนี้
โอเคได้ครับ
ทำไมทำไมถึงอยากออกจากตรงนี้
เออมันต้องมีสาเหตุ
เออมันต้องมีสาเหตุอ่ะ
มันมันต้องมีสาเหตุอะเพราะแบบ คือไม่ไม่ไม่อะไรนะคือกลัวไปเหยียบเท้าใครมากกว่าปัญหา
เอ่อ คือ เราเลิกกับแฟนไปเมื่อคืน แล้ววันนี้เขาก็คิดว่าเราไม่เลิกจริงหรอกมั้ง
อ๋อ
แล้วเมื่อกี้มีคนมาจะจีบในผับเขาจะไปแทงน่ะ
อ๋อ โอเค
แล้วก็เลยบอกเขาไปแล้วคนนั้นอ่ะคนที่มาจีบอ่ะบอกว่าก็แฟนคุณบอกว่าไม่มีหวานใจนี่ ประมาณนั้น
อือฮึ
เขาก็เลยขอโทษแล้วเขาก็ออกไปเลย
อ๋อไอคนที่กลุ่มที่ถอดเสื้อเยอะๆนั่นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาออกไปแล้ว
อ๋อ
ใช่อุ้ย
อืม
เบรกไม่เป็นหรือไงวะเนี่ย
อืม ไปพี่บอลพาเขาไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะดูสถานการณ์ก่อน
ได้ได้ได้
อะไร
เออถ้า คนถ้าคนใส่สูทใส่สูทใส่ฮู้ดใส่อะไรที่มันเป็นแก๊งหรือครอบครัวไม่ให้เข้านะ
อะไรกันเนี่ย ไอ้นี่แบ็คเหรอ แบ็คเหรอ
ได้ได้
หืม
อ่าเมื่อกี้
ผับผับผับมันเลิกแล้วเหรอ ครับ สนใจแบบว่า เฮ้ยหมีเป็นไรอ่ะหมีกระพริบนะเนี่ย แต่ผมก็ชอบหมีนะ
ขึ้นขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ๋อช็อกช็อก
อันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อแซลมอนครับ
อืม
เป็นพี่พี่ชายรัก ก็อาจเป็นพี่คนในตระกูลเดียวกันอ่ะ
อ๋อค่ะสวัสดีนะคะคุณแซลมอน
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
สวัสดีค่ะ
อืมจุดที่น่าจะปล่อยอารมณ์ได้ดีที่สุดก็คงเป็นทะเลเนาะ
อันนั้นแลนเราเลย
ใช่ไหม
ใช่ใช่แลนเรา
อ๋ออ่ะแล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 เลยเหรอ
ใช่ใช่
เออแล้ว ก็ต้องบอกว่าเออแฟนแฟน คน
รู้อยู่หรือเปล่าครับ
อยู่อยู่แลนเดียวกันได้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่ ไม่เป็นไรหรอกไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่า มันจบแล้วเรา
ไม่ไม่ควรคือต้องบอกว่าไม่ควรปะทะดีกว่าต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า
ไม่ไม่เราไม่ได้ไปเจอเขาอะเราเราไปไหนก็ได้เราไปไหนก็ได้
อ่ะไม่เป็นไรงั้นขับเลยไปหน่อยกันไม่ได้จุดแลนเดียวกันนะนะ เพราะว่าอันนี้ก็ฟิล์มดำอยู่คงไม่เห็นหรอกว่าใครอยู่ข้างใน
โอเคครับ เลยไปหน่อยก็ได้ครับเลยแลนด์ไป
โอเค แต่พูดถึงแลนนี้ก็เป็นจุดเลิกจุดจบของผมเหมือนกันนะ
ทำไมอ่ะ
ผมก็เลิกกับแฟนที่แลนนี้มา
อ๋อ
อืม
เรา คบกับเขามาประมาณสามเดือน
อืม
ใช่
ของผมเป็นการมันเป็น story ต่อเนื่องนะคือจากอีกเมืองหนึ่ง
เหมือนกันค่ะเหมือนกัน เหมือนกันเลย
อ๋อ เหมือนกันเลยเหรอ
คบมาจากเมืองเก่าแล้วก็ย้ายมาอยู่ด้วยกัน
ใช่เหมือน <laughs> เหมือนกันเลย
ใช่ใช่
แต่ว่าเหมือนกับ คือเหตุผลไม่ลงรอยกันนะครับเรื่องหลายๆอย่างแล้วก็ ลูกแต่ละคนไม่ค่อยโอเคกับเขาเท่าไหร่
อืม
คือจะจะบอกว่าลูกผมเยอะก็ไม่แปลกลูกผมเจ็ดคนเนี่ย
เหมือนกัน มีลูกผู้ชายล้วนเลยครับเจ็ดคน
ว้าว
ใช่ อันนี้พามาฟาร์มเหรอ
ฮะ
พามาฟาร์มเหรอ
เปล่าเปล่าพอดี mark ใกล้ๆกันก็มันน่าจะเป็นจุดที่ดีอะครับตรงนี้ก็ก็เลย มาเอาลงข้างล่างได้เลย
ไม่น่านะ
มันลงอะลงได้แต่ขึ้นจะน่าจะขึ้นขึ้นขึ้นได้อยู่เพราะว่า
เดินไปก็ได้มั้ง
อ่ะโอเคโอเคได้ครับ ใจจริงอยากเปลี่ยนชุดแต่ไม่เป็นไร
ใช่ไหมอ้าวอ้าวไม่มีมีดนะ
เออ อ้าว อย่าจกนะอย่าจกนะ
ไม่มีมีดนะ
ไม่เป็นไรครับหรือจะไปเปลี่ยนดีวะอยู่ข้างบนเองนี่
ใช่ใช่ไหม
เดินไปก็ได้ ใช่ป่าวะอยู่ตรงปลายป่ะ เกียดวิ่งเปล่าเดี๋ยว
ได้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 
แบกหลัง แต่เมื่อกี้ก็เหมือนได้ยินเสียงแวบๆมาเรื่องแบบว่ามีคนมาจีบแล้วรู้สึกไงนะแบบทุกอย่าง
แป๊บนึงนะขอกลับไปชุดปกติก่อนนะ นี่คือชุดปกติ โอเคชุดปกติแล้ว
เขาถามสาเหตุที่เลิกลากันนะ
คือเหมือนประมาณว่า อันนี้ฝั่งเรานะฝั่งเราคนเดียวนะ
ครับ
เหมือน เรา เหมือนเราตามเขาเป็นคนตามฝ่ายตามตลอดอ่ะ
อือฮึ
แล้วเหมือนประมาณว่า เหมือนเขาไม่ค่อย เหมือนเขาจะไม่ค่อยสนใจแต่เขาก็สนใจนะ
เป็นไงพี่มอนเป็นไง
จน พอย้ายมาเมืองนี้อะไรเงี้ยคือเหมือนเราอาจจะใช้ชีวิตแบบน่าเบื่อนิดนึงคือแบบ
ยังไง
สายชอบฟาร์มอะไรเงี้ยค่ะ
ตามตามแฟนเราก็ไม่ผิด
ไม่ไม่ชอบฟาร์มครับเราชอบฟาร์ม
อ๋อชอบฟาร์ม
ใช่ชอบฟาร์มชอบทำนู่นทำนี่ไม่ชอบอยู่เฉยๆไม่ชอบไปนั่งเฉยๆอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
แล้วไม่ดีตรงไหนหรือว่าเขาไม่ชอบให้เราอยู่ด้วย
เขา ใช่ครับเขาไม่ชอบให้เราอยู่ด้วย
ฮะเขาไม่ชอบให้เราอยู่ด้วยหรือเขาชอบให้เราอยู่ด้วย
ไม่ชอบให้เราอยู่ด้วย
เพราะอะไรอ่ะเป็นแฟนกันแท้ๆนะ
เขา เหมือนเขาเป็นสายคอนเทนต์อะ
อ
อยากทำนู่นทำนี่ไม่อยากทำอะไรน่าเบื่อน่าเบื่ออะไรเงี้ยค่ะ
ื ม จริงๆมันก็แยกเวลาได้นี่ทำคอนเทนต์กับวัน เวลาที่ได้อยู่กับแฟนมันก็มันก็มีคอนเทนต์ของมันอยู่นะ
อาจจะเพราะคบกันนานแล้วมั้ง
ไม่เห็นเกี่ยวเลย เหตุผล ฟังไม่ขึ้นเลยเออฟังนู้นนะ
อันนี้มันแบบในมุมของเราอะเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาก็ได้ คือเขาอะไม่ชอบให้แบบมีใครมาทักไม่ชอบให้เราคุยกับผู้ชายคนไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่แบบเป็นคนขี้หวงระดับหนึ่งแหละ
ถ้าถ้าถามว่าแฟนเราห่วงมันไม่แปลกแต่อยู่ที่ว่าระวังตัวกับคนที่มาคุยกับเราอย่างไงมากกว่า เหตุการณ์อย่างนี้ผมก็เป็นครับ กับคนที่ผมบอกเพิ่งเลิกไปเนี่ยแหละเขาก็ อาการเดียวกับเมื่อกี้เลยอะแต่ว่า ก็ในฐานที่เข้าใจอ่ะ ก็ตอนนั้นก็เลยแบบ ไม่อะไรแต่ว่า ก็ย้ายมาอยู่เมืองนี้ ก็เลยมาทำแบบเล่นโลกลับมาเล่นโลคู่กันเหมือนเดิม
อือหือ
แต่ก็เหมือนไปกันไม่รอดอะครับเพราะเขาก็ กลายไปมาจากที่ว่าเขาอยากเล่นคู่กับเราเขาบอกว่าเขาอยากมีชีวิตส่วนตัวเขา สุดท้ายเขาก็กลับไปเมืองเก่า
อืม
แล้วก็ไป ไปมีคนอยู่ที่นู่น
เอา แบบนี้มันเจ็บนะ
หนักอยู่ครับ หนักมาก แต่มันก็ต้องสักวันมันก็ต้องผ่านนะครับผมก็คือ อาการอย่างนี้ผมเคยเลิกกับเขาที่เมืองนู้นแล้วรอบนึงแล้วเขา แล้วผมอะย้ายมานี่กับลูกๆทุกคนย้ายมาหมดเลย
ครับ
แล้วเหมือนกับ ช่วงวันที่ผมทำ story ย้ายประเทศอะครับ เขามาหาที่ผมสนามบินแล้วก็
ฮะ
ขอมาเล่นที่เมืองนี้ด้วย
อืม
ผมก็เลยใจอ่อน
อ่าก็คืนดีกันนี้
ใช่แล้วสุดท้ายก็มาอยู่นี่ปั๊บก็ เหมือนเดิม
อืม
มันก็อย่างหลายเหตุผลนะครับคนเราบางทีมันมาสุดทางแล้วก็ต้องสุดอะ
ใช่ใช่เหมือนเราร้องไห้กับเรื่องเขาทุกๆวันร้องไห้จนเก็บล่าสุดคือเก็บไปฝันแล้วยังร้องไห้อยู่เลยในฝันน่ะ
เสียงเสียงจะโอเคโอเคเข้าใจแล้วแต่ก็มันเพิ่งผ่านมาเมื่อวานเนาะก็เข้าใจอยู่ว่าแผลมันยังสด
คือเหมือนประมาณว่าเขาแบบเอ่ออาจจะด้วยคำพูดเขาด้วยแหละบางทีมันทำให้เรารู้สึกเสียใจว่าที่เราทำไปมันไม่มีความหมายเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆอะเรามีแก๊งอีกแก๊งหนึ่งที่อยู่เมืองเดิมอะค่ะแล้ว
ลุงม่อน
ครับครับ
เหมือนประมาณว่าเราก็ชอบเขาเนาะเขาชวนมาให้มาอยู่ด้วย
อือฮึ
อะไรเงี้ยเราก็ตามเขามาทิ้งครอบครัวเราตรงนั้นเพื่อมาอยู่กับเขาแบบมามีเวลาให้เขาคนเดียวมาช่วยเขาดูแลแก๊งอะไรเงี้ยที่นี่แต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาว่าดูแลแก๊งอะมันก็หนักใช่ไหมคะเขาเหมือนว่าเขาก็บอกว่าเราอะไม่มีเวลาให้เขาอะไรเงี้ยเหมือนว่าเขาอยากไปนู่นไปนี่แต่เราไปไม่ได้เพราะเราต้องทำงานอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ใช่แล้วพอเรามีเวลาว่างเราก็ต้องฟาร์มของเพื่อส่งตัวเองถูกไหมล่ะมันก็กลายเป็น
มิกกี้อยู่ในแก๊งเขาด้วยใช่ไหม
เราก็ อยู่แก๊งเดียวกันค่ะอยู่แก๊งเดียวกัน
แล้วตอนนี้จะอยู่ได้เหรอ
ก็ไม่ได้คุยกันอะใช่แบบตอนนี้ก็ไม่ได้คุยกันเลยสีเทาครับเทาเข้ม
เสื้อสีอะไรครับ อ๋อที่อยู่ข้างหน้าเมื่อกี้นี้ก่อนเราออกมาใช่ไหม
ใช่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 
นะครับว่าต่อเลย
แล้วเหมือนมันก็เริ่มแบบจะค่อยๆห่างกันไปเรื่อยๆเหมือนว่าต่างคนต่างอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยค่ะเหมือนไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันใช่เราความรู้สึกเรานะคือเราทิ้งครอบครัวตรงนั้นมามาอยู่กับเขาทิ้งลูกอีกสามคนไว้อีกประเทศหนึ่งมาอยู่กับเขา
อืม
มันมันไม่พอใช่ไหม แล้วเหมือนว่า เราได้ยินคำพูดจากเขาที่แบบ มันเจ็บเหลือเกิน <chuckles> ใช่ ๆ เหมือนประมาณว่า อ่า เราโทรไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เขาแบบมีอะไร ทำไม ไม่อยากคุย อย่ามาจ๋อแจ๋ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
มันเป็นด้วยแค่เวลาที่เราว่างแค่นั้นที่แบบ เราจะอยู่กับเขาอะ แค่โทรไปถาม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่งข้อความไปก็หนักขวานอะ
อืม
คุณแซลมอน
อืมเข้าใจอยู่ครับหนักขวาคืออะไร
ใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจ
แล้ว จนวันนี้เรารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว เราไม่ไหวแล้ว
ก็ถ้าเหนื่อยก็หยุดเดินครับหาทางอื่นบางทีเราจะมารู้ตัวเองทีว่าถ้าเราเจอคนอื่นทีอารมณ์ที่ไม่ใช่คนที่เราตามเขาอะบางทีจะรู้ว่ามันแบบถ้ามันออกจากจุดนั้นได้มันจะมีความสุขมากเลยแต่ว่าช่วงเวลามันก็เข้าใจอยู่ว่ามันลำบากเพราะว่ามอนก็ผ่านจุดนั้นมาก่อนก็ถามว่าสดๆร้อนๆไหมก็ประมาณสามวันได้มั้งแต่สิ่งเดียวที่ให้กำลังใจได้ดีที่สุดก็คือลูกมีมีลูกมาอยู่ประเทศนี้บ้างไหมครับ
มีค่ะ มี มี แต่ว่าเราก็ยังบินไปอยู่ประเทศนู้นเหมือนกัน คือบินไปบินมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีครับดีผมก็มีลูกอีกประเทศหนึ่งเหมือนกันที่จากมาเหมือนกันก็มีแต่ลูกๆอะครับที่ตอนนี้ที่ควรที่แบบเป็นกำลังใจที่ดีอะ
แล้ว ใช่ค่ะ ใช่ แล้วตอนนี้เหมือนว่า เอ่อ ลูกเราทั้งหมดอะค่ะ มันมาจากประเทศเก่าหมดเลย อะไรเงี้ย แล้วตอนนี้คือมามีลูกคนเล็กอยู่ที่นี่
อือฮึ
แล้ว อืม ลูกคนเล็กเนี่ย แป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
ก็เหมือนประมาณว่าแบบลูกคนเล็ก ข เราโชคดีที่ช่วงนี้ติดลูกคนเล็กมากค่ะ
อืม
ก็เลยแบบ ดีที่แบบเขาแบบ เป็นกำลังใจ เป็นทุกอย่าง ตอนนี้คนเล็กอะนะ
อือฮึดีแล้วครับ
ใช่ๆ คือ
ร้องไปเลยครับแต่ขอให้มันสุดแค่วันนี้วันเดียวนะร้องไปเลยร้องให้มันลงทะเลไปและให้มันพัดไปไกลๆความรู้สึกทั้งหมดแล้วพรุ่งนี้ม่อนอยากให้มันถึงคนใหม่แล้วเสียน้ำตาแค่วันเดียวพอครับกับคนแบบนั้นคนที่เห็นไม่เห็นค่าเราอ่ะเราควร เราควรเก็บความรู้สึก ไว้ให้คนอื่นดีกว่า
คือเมื่อวานที่คุยกันนะคะคือเขาก็แบบพยายามรั้งอะไรเงี้ย แต่ว่า เขาบอกว่า เหมือนก็มีคนเข้ามาหาเขาเหมือนกันแต่ว่า สุดท้ายแล้วก็แบบไม่มีใครที่ เหมือนเราเป็นผู้หญิงคนเดียวที่แบบยังรอเขายังอยู่กับเขาอะไรเงี้ย
อืม
คือความรู้สึกเราคือแบบ มาเห็นค่าเราตอนที่เรา ไม่ไหวแล้วอะ
ดูมือถือพร้อมกันแค่คนนี้หรือเปล่า
ว่าไงว่าไงใช่ใช่
คนนี้เลยเหรอ
คนนี้ค่ะคนนี้
ที่ชื่อไอ้งั่งนะ
ใช่ใช่
ประชดเก่ง
ใช่เขาเป็นคนประชดเก่ง
ถ้าคิดว่าถ้ากลับไปคุยกันแล้วคิดว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะกลับมาดีกันเหมือนเดิมน้อยมากมากน้อยแค่ไหน
ไม่รู้เลย เพราะ ไม่รู้ตอนนี้สงสารตัวเองอะ
อืม
เราเป็นอย่างเงี้ยเราเป็นอย่างเงี้ยทุกวันอะ
ที่ผมพลาดอ่ะ ก็คือหลังที่ผ่านมาก็คือแทบจะไม่มีอะไรที่เรียกว่าความรู้สึกดีๆให้กันเลยว่างั้น
มันมีความรู้สึกดีคือเขามีความรู้สึกดีๆค่ะแบบ มีความรู้สึกดีคือ เราอะมีคนเข้ามาคุยหลายคนนะแต่ว่า สุดท้ายคือเราก็แบบ คือสายตาเรามันมีเขาคนเดียว
เข้าใจครับที่ผมนี้เข้าใจได้
ฮัลโหลผมตมแล้วนะ
มันเป็นเขาตั้งแต่วันแรกที่เจอจนวันนี้
ไปแล้วเหรอบอกมาแล้วเหรอ
ครับ
มันก็ยังเป็นเขาอยู่อะ แต่ว่า ถ้ากลับไปอะมันเจ็บเหมือนเดิมอะเราก็ไม่อยากกลับไปแล้วอะ ถ้ากลับไปแล้วเหมือน ไม่ได้แบบ เขาไม่ได้ดูแลเราให้มันดีขึ้นหรือไม่ได้เข้าใจเราอะไรเงี้ย มันก็เหมือนเดิมอะ คือเหมือนเขาบอกว่า เขาอะ กลัวแบบคือเหมือนเขาระแวงอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเขาระแวงว่าเราจะแบบ ไปคุยกับคนนู้นคนนี้ไปคุยกับคนที่เขาสนิทอะไรเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่เราแบบชัดเจนทุกอย่างคือ
อืม
ชัดเจนมากตอนที่แบบมีคนเข้ามาคุยเราก็จะพูดกับทุกคนว่าเรามีหวานใจแล้วเรามีแฟนแล้วเราชี้ได้ถ้าอยู่เขาอยู่ใกล้ๆเราชี้ได้เลยว่าเขา
อืม
ใช่ แต่แบบ บางทีสิ่งที่เราเจอคือเราอยู่กับเขาอย่างเงี้ยมีคนถามว่าแบบ
อือฮึ
มีคนถามว่าเขามากับใครอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเราเป็นแม่บ้างเป็นพี่สาวบ้างอะไรเงี้ย
อือหือ
มัน มันเจ็บนะต่อให้เราล้อเล่นอ่ะ
เจ็บ
ก็เจ็บ
คำคำพูดของมิกิเหมือนสะท้อน ม่อนเลยว่ะ
ทำไมอ่ะ
มันโดนแบบเดียวกัน
มันเจ็บเนาะ
ใช่ครับเจ็บมาก
เราแบบให้ เทให้ทั้งหมดอะแต่ว่า ได้แบบนี้กลับมา
ใช่มัน ถ้าถามว่ารักคือการให้โดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนะมันบางทีมันก็ ไม่จริง คนเราก็แค่เราต้องการ ความรู้สึกดีๆจากคนที่เราให้มันก็ มันก็ดีแล้วแต่ว่า
บางทีเราก็อยากเป็นผู้รับบ้าง
มัน ใช่ แล้วตั้งแต่ของผมก็เหมือนกันผมเป็นคนพูดให้มาตลอดทุกอย่าง ตั้งแต่เริ่มคบกัน คือตัวม่อนอ่ะ เจอเขาตอนที่ เขาแบบอยู่คนเดียวเหมือนกัน ก็คิดว่าโอเคก็เริ่มคุยกันอะไรกัน เขาไม่ค่อยมีเงินเขาไปไปทำเป็นเด็กเอ็น ตัวม่อนเองนะครับเป็นคนอคติเรื่องพวกนี้
ค่ะ
ก็เลย ไปซื้อตัวเขาออกมาเพื่อให้ไม่เขาทำตรงนี้และให้มาฟาร์มอยู่กับม่อนตลอด อยากได้อะไรให้แฟชั่นอะไรให้ให้ทุกอย่าง แล้วพอทุกอย่างมันแบบ เขาเขายืนด้วยตัวเองแล้วอะ สิ่งที่ม่อนเจอคือเขาไปมีคนอื่น
เจ็บเนาะ
ครับ อันนี้คือแค่ช็อตตอนที่อยู่เมืองนู้นนะ
อืมอืม
แล้วตอนม่อนจะมาเขาเขาบอกเขาบอกว่าเขาเลิกกับทางนั้นแล้วเขาออกมาเล่นกับม่อนที่เมืองนี้ สุดท้ายม่อนก็เจอที่ที่นี่เหมือนกัน โดนสองรอบ
รอบนี้คุณม่อนคือพอแล้วใช่ไหม
พอแล้วครับ ก็คือแบบ ผมทำลูกๆผมมาสองรอบนึงแล้วอ่ะเขา คือเขาบอกว่าเขา รักคนที่ป๊ารักนะแต่ว่า คือขอให้รอบถ้ากลับมาคบกันรอบสอง ถ้ามีปัญหาอีก ลูกๆก็จะไม่ยุ่ง เพราะว่าเขา เขากินเพชรดีกรีมารอบนึงแล้ว อันนี้คือที่แบบรู้สึกผิดนะแต่พอแบบมันสุดทางจริงๆอ่ะ
ค่ะ
แต่ว่ารู้สึกว่ารอบรอบนี้ม่อนจะไม่ค่อยไม่ค่อยเสียใจ ไม่เหมือนรอบแรกที่โดนรอบแรกอาการหนักมาก
เราเสียใจหนักไปแล้วเนี่ย
แต่ ใช่ครับคือรอบนี้มันก็เผื่อใจครับแต่ว่ามันก็
เพราะ อืม
เขาก็โผล่นิสัยเดิมออกมาให้เห็น เดี๋ยวหนูไปไหนต่อลูก เดี๋ยวหนูไปไหนต่อ
ไป ไป ไปเออไป ไป ไปอยู่
เออ เออลูกไม่ค่อยสนใจเลยเว้ย
เอาเจอกันฮะเดี๋ยวเราไปละ
ไหวนะ
เราเจอกันไปเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปแล้ว
ไม่ไม่ไหวไหวไหวนะ
เขาอยู่ข้างหลังอะ
อ๋อว่าแล้ว
ใช่ใช่
โอเคครับ
ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะคะ
ยินดีครับยินดีครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณนะฮะ
สู้ๆครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับผมไม่เป็นไรครับ
เรารู้จักกับพี่ชายพี่ด้วยเหรอ
พี่จะไปไหนต่อ
เขาก็ไปอยู่ของเขาแล้ว
อืม ลูกๆมาตามแล้วมั้งอ่ะ
ไม่ได้ไม่ใช่ลูกอ่ะ น่าจะเป็นเขาคนคนของเขาอะไรตรงนั้นเขามาตามแล้ว
ส่วนน้อง
อืม แล้วมันเธอเออน่าดีแล้วให้เขาไปอยู่ งั้นกูไปคนนึง
โอ้โห สุดยอดไอดอลเลย
เจอไหม
อยู่ไหมนั่น
แต่ก่อนพี่ก็
กูเป็นตัวเลือกกูเป็นตัวเลือกมานานแล้วกูขอเป็นคนเลือกบ้าง
เอ้ย
เย้เดว
พี่โคตรเครียดเลยทำไงเดีย
สุดยอด
อยู่ไหนคะ
อืม
ไปเพชรฟ้าครับผม
โอเคเดี๋ยวไปหานะ
ใช้ได้แหละ
อ๋อโอเคครับ
ก็รู้สึกดีขึ้น
<laughs>
เยอะอยู่
เจอกันน้องชาย
เออ
เจอกันพี่ชาย
ไม่